อื้อหือ หยะแหยงสุดๆตัวเชี่ยอะไรวะเนี่ย
ผมชื่อ StunKung และผมเป็นคนที่เกลือที่สุด ในโลกปกติ ผมเป็นเพียงโปรแกรมเมอร์ธรรมดาคนหนึ่ง แต่เบื้องหลังด้วยความเกลือจากทุกๆเกมที่ผมเล่น ผมต่อสู้กับความเกลือและหาทุกคนที่เหมือนผม ผมตามล่าไอเทมสุด rare จากเกมต่างๆ แต่เพราะเหตุนั้นผมจึงได้รับเกลือใหม่ๆ แต่ผมก็คือคนที่เล่นเกมเกลือๆพวกนั้นได้ ผมคือ StunKung
Integral Factor โอเค ฮัลโหล สวัสดีครับ วันนี้พบกับ Sword Art Online Integral Factor โอเค เราจะไปลุยบอสชั้น สามสิบห้า กันนะครับวันนี้ กี่โมงกี่ยามแล้วเนี่ย เมื่อวานแม่งง่วงนอน นอนซะงั้น <laughs> รู้สึกตัวอีกทีนี่เหมือนโดนวาร์ปมาเลยเมื่อวาน โดนวาร์ปไปตอนเช้าเลย ก็เลยยังไม่ทำคลิปเลย โอเค วันนี้เราจะมาทำให้มันเสร็จสิ้นภารกิจที่เราควรจะทำ โอเค ไป let's we go โอเค เราไปเปิด Digital Gate Open ไว้ ไว้ในชั้นนั้นละ เหลือแค่ลุยอย่างเดียว มา หน้าตาเหมือนชั้นยี่สิบเจ็ดเลยอะ หรือว่าซาจิตายชั้นนี้วะ หน้าตาเหมือนกันเลยอะ อิกิมาโตะ ขอเบาเสียงเล็กน้อย ดังไป แพะ ไม่ใช่อ่ะ ซาจิน่าจะตายชั้นที่แล้วแหละ เพราะว่าจำหน้าตามอนสเตอร์ได้ ชั้นนี้ไม่น่าใช่ จิ้มเข้าไป บอกว่า บอกว่า อืม ดูก่อนนะ ถ้าคลิปยาวก็ตัดตรงนี้ทิ้ง <laughs> แต่ดูแล้วน่าจะแปลยาวเหมือนเดิม อืม ทำไมรู้สึก dungeon นี้ monster มันน้อยๆ นั่นไง เจอพวกเรารอยืนอยู่แล้ว ไหนดูซิว่ามีคิริโตะกับอาซึนะไหมรอบนี้ จึ๊บ จึ๊บ ไหนส่องก่อน ส่องก่อน ไม่มีนะเนี่ย คิริโตะไม่อยู่ในนี้ มีแต่อาซึนะ โอเค ห้องบอสอยู่ถัดไปเนี่ย พวกเราควรจะพักเบรกก่อนที่เราจะเข้าไปสู้บอส เพื่อความพร้อมที่สุดของพวกเราดีกว่าไหม เฮ้ลิส คุณได้เป็นส่วนหนึ่งของการต่อสู้บอสต่างๆ คุณดูมี skill สูงนะเนี่ย มันจะไม่มีใครดูถูกคนหรอก คุณไม่จำเป็นต้องใส่หมวกกันน็อกของคุณอีกต่อไปนะ ขอบคุณนะซีว่าแต่ว่าฉัน ปล่อยฉันเป็นอย่างนี้แหละ ฉันรู้สึกไม่ดีถ้ามันถ้าฉันไม่ได้ใส่หมวกนั้นไว้ ถ้าการต่อสู้นี้จบลงฉันจะยอมรับข้อเสนอก่อนหน้านี้ อะไรนะ เอาจริงดิ คุณเอาจริงใช่ไหม มันเยี่ยมไปเลย พวกเรามากำจัดมันให้ได้เลย ไม่ว่าจะยังไงก็ตาม ได้เลย ฉันได้รับชาที่ดี จากภารกิจนี้ ฉันจะ เอ่อ ต้อนรับคุณในภายหลังในปาร์ตี้น้ำชา แล้วกันนะ ความรักที่เร่าร้อน คืออะไรฟะ มันแอบไปคุยกันตอนไหนวะ นี่เรา skip นะเรื่อง ระหว่างทางมาไกลเกินไป ถึงขนาดนั้นพวกเขาก็ทำได้ ในฐานะเพื่อนร่วมกิลด์ถ้าผ่านสิ่งนี้ไปได้ เขาต้องนึกถึงพวกเขาอย่างแน่นอน นึกถึงแบบพวกเขาเก่งอะไรประมาณนี้ปะ ดูเหมือนจะถึงเวลาแล้วนะ ไปกันเถอะเอลเซเบอร์ ไปกันเถอะโคฮารุ ไหนดูซิเก่งขนาดไหน อื้อหือ อย่าแหยงสุดๆตัวเชี่ยอะไรวะเนี่ย เอ่อ stick the sticky thing เอ่อ ประมาณว่าน้ำเหนียวหนืดพูดได้อะไรประมาณนี้ป่ะ คิดได้ ถ้าแปลตรงตัว ว้าย มีโฟลิงน่าเกลียด เอ๊ะ ทำไมโฟลิงถึงขนาดนี้วะ หืม เดี๋ยวขอเคลียร์ก่อน เอ้ย เราต้องตีตัวไหนอะ ไม่รู้ มั่ว จัดไป อ้าว แม่งเอ้ย ยังไม่รู้เลยต้องตีตัวไหน กาส เสียงบอสของ เสียงร้องของบอส perfect การโจมตีนี้เยี่ยมมาก อ๋อ ตีแบบ clean hit เลย ทำไมมันดูเหมือนง่ายจังเลย คือเป็นยังไงบ้างอาซึนะ ฉันคิดว่ามันมีบางอย่างแปลกๆนะ ฉันดูจากรูปร่างของมันแล้ว บอสตัวนี้มันจะเน้นพลังป้องกันมากกว่าที่คิดนะ นั่นก็คือมันทนต่อการเฉือนหรือการกระแทกนั่นเอง คุณพูดถูก อาจจะเป็นแค่ของฉันที่จินตนาการไปเอง แต่ว่ารู้สึกว่ามันใช้เวลานานนะ ถ้าเทียบกับเมื่อก่อน อาซึนะ นี่มันไม่ดีแล้วดูที่แถบ เอช พี bar ของพวกเราสิ เฮ้ย ไอคอนนี้มันอะไร debuff ดูเหมือนจะเป็นเชื้อรา ฉันตรวจสอบแล้ว debuff นี้คือลดค่า stat ของเราทั้งหมด ค่า status นั่นเอง อ๋อ คือมันลด status ของเราเหรอ รีฟาขอมือหน่อย ขอเวลาสามนาที cover ฉันด้วย ก็คือประมาณว่าให้รีฟา cover เราสามนาทีประมาณนั้น ตรงนี้ไง ฉันเจอมันในเอกสารเหล่านี้ ที่ฉันหยิบขึ้นมาจากคุกใต้ดิน เอ่อ debuff เหล่านี้มันมาจากผงสปอร์ของบอส จุดแสงเหล่านั้น ก็คือประมาณละอองเกสรบอสตัวนี้ที่ปล่อยออกมา มันคือลด stat เรานั่นประมาณนั้น ดูเหมือนว่ามันจะลด stat เราที่เราไม่สังเกตมาก่อน ไอคอนนั้นปรากฏขึ้น และการโจมตีมันเริ่มขึ้นตั้งแต่เราเข้าไปในห้องนี้ ในกรณีนั้นเราต้องลบล้างให้เร็วที่สุด เราควรจะปรุงยาและคริสตัลขึ้นมา ไม่ใช่ เราควรจะใช้ยาและคริสตัล ข้อมูลมันบอกว่ามันไม่ซ้ำกันสารอันตรายไม่สามารถทำให้หายด้วยวิธีการปกติ พิษมันทำร้ายโดยตรงพีน่า เหมือนทำร้ายตอนพีน่าแปลว่าไอ้มังกรที่ซิลิก้ามันเอามาตอนที่ผมเล่นตอนไลฟ์อ่ะมันมันทำอะไรสักอย่างกับนกตัวกับมังกรตัวนั้นอ่ะ คือผม skip ในเรื่องตอนนั้นไง <laughs> นี่มันไม่ควรลดสเตลด status ของเราลงเลย ต่อไปเราก็ต้องทำสู้แบบนี้ไม่มีทางรักษา และเราต้องเอาชนะมันให้ได้ นี่อาจจะเป็นสิ่งที่ผิดปกติจากว่าตัวนี้แต่มันก็ไม่ได้ร้ายแรงเกินไป เราไม่สามารถปล่อยให้มันปรับจังหวะของเราได้ ใจเย็นแล้วก็เปลี่ยนอย่าเปลี่ยนท่าทาง เพราะเพียงแค่รู้สึกว่ามันไม่ดี แล้วก็ทำต่อไป ก็คือสู้ต่อไปโดยที่ไม่สนว่า status ลดอะไรประมาณนี้เฮ้ยนี่มันดูแย่ขึ้นไปอีกกว่าที่คิด การต่อสู้ครั้งนี้มันนานกว่าที่คิด และอาจจะไม่เหมือนแผนที่ฉันวางไว้ อาซึนะมันมันดูแย่แล้ว เราไม่สามารถก้าวต่อไปได้ในในตอนนี้ เพราะพวกเราเป็นมนุษย์และมันคือ เอ ไอ และในที่สุดพวกสมาธิของพวกเราจะหมดลง และเราก็จะได้รับผลกระทบ แต่ว่าเราจะชนะมันได้อย่างไรล่ะ ก่อนที่ทั้งที่เอ่อสปอร์มันยังทำงานอยู่ คุณพูดถูก มันยังคงทำงานรูปแบบเดิมๆ หลายครั้งพวกเราคงจะชินแล้วอ่าการโจมตีนี่มันเกิดอะไรขึ้น แย่แล้วลิน มันเปลี่ยนรูปร่างกระทันหัน มันกำลังสร้างสัตว์ประหลาดตัวใหม่ ทุกๆคนมารวมตัวกันก่อน ตัวแท้งไม่สามารถปกป้องทุกคนได้ ถ้าพวกเราแยกย้ายกัน คนแท้งของ ดี เค บี ทำนำหน้าไปเลย สัตว์ประหลาดเหล่านี้มันวิ่งไปทั่วห้องฉันเห็นว่าทำไมเป็นเช่นนี้และมันดูเร็วและดุดันมากเหมือนตะขาบเลยมีอะไรงั้นเหรออาซึนะ อย่าลืมสิพวกเราคือ ดี เค บี เราเป็นตัวแท้งเราสามารถเราต้องหยุดมันไว้ที่เส้นนั้นทุกคนยึดตำแหน่งของตัวเองไว้ มันไม่ดีแล้วถ้าเราไม่ทำอะไรสักอย่างไม่เราไม่ทำอะไรสักอย่างรับรองว่าเราแพ้แน่ๆฉันก็ผีผามไปฉันคิดว่าบอสตัวนี้มันไม่ยากเกินไปฉันก็ผีผามไปเองอะฉันคิดว่าบอสตัวนี้มันไม่ยากเกินไปและฉันไม่คิดว่ามันจะมี debuff ขนาดนี้ บอสตัวนั้นคือศัตรูที่แข็งแกร่งที่สุดของพวกเรายังมันยังไม่แย่ไปกว่านี้บอสตัวนี้อาจจะมากที่สุดและทรงพลังที่สุดในอินแคทก็ได้ เราไม่สามารถรักษาฝีเท้าในปัจจุบันได้เราต้องโจมตีแม้ว่ามันจะเสี่ยงและเรามั่นใจว่ามันควรจะเป็นเช่นนั้น หมายความว่าไง อะไรที่เกี่ยวข้องกับสิ่งเหล่านี้ หรือไม่ตะขาบงั้นเหรอพวกเราพยายามลด เอช พี ของมันลงในการต่อสู้เพื่อป้องกันเอ่อการสูญเสีย ตะขาบตัวนี้มันมันระไวมากและก้าวร้าวเหมือนพวกเขาจะชาร์จในรูปแบบตารางและตัดเราออกได้อย่างมีประสิทธิภาพมันเหมือนกับว่ามันออกแบบมาเพื่อต่อสู้ในทิศทางนี้เลยมันน่ารำคาญที่สุดและเราเสียเปรียบมันยังเห็นได้ชัดบอสมันเรียนรู้และเติบโตขึ้นและไม่ใช่แค่นั้นมันยังต่อสู้เร็วและแม่นยำอีกด้วยฉันคิดว่ามันแข็งแกร่งขึ้นเรื่อยๆ ถ้าเราลากสิ่งนี้มารวมกันเราจะได้ข้อมูลเกี่ยวกับการต่อสู้มันมากขึ้น เหลือเชื่อทุกคนถอยก่อนตอนนี้ไปที่กำแพงเราต้องเปลี่ยนกลยุทธ์การต่อสู้ เออ ช่วยฉันด้วยฉันยังไม่อยากตาย อะไรนั่น การโจมตีครอบคลุม ทั้งห้องนี้เลยไม่มีทางผนังควรจะเป็นที่พื้นที่ปลอดภัยแต่ว่าเราเรียนรู้เรื่องนั้นแล้วหลังจากการสูญเสีย ที่ผ่านมามากมายและเราต้องเรียนเพิ่มอีกในเอ่ออะไรที่ได้ผลในอดีตมันใช้กับพวกเราไม่ได้แล้วนี่คือศัตรูชัวชะกาจและการเปลี่ยนแปลงสถานการณ์ถ้ามนุษย์เรามีความได้เปรียบกับบอสตัวนี้ควบคุมมันได้มันเป็นประสบการณ์ที่ดีเยี่ยมสำหรับบอสชั้นสามสิบห้าเลยเราต้องชนะมันก่อนและเรียนรู้และซึมซับมันทั้งหมดนั่นคือความหวังเดียวของเราความหวังเดียวของเราที่จะรอดชีวิตออกไป ไม่นะเอลเซเบอร์เราจะทำอย่างไรดีเราก็แค่ต้องสู้ต่อไป ไหนวะเอามันกลายเป็นตะขาบแล้วเหรออ๋อตาม story เดี๋ยวงงเราต้องตีตัวไหนเนี่ย ขอสัมผัสขอคัสสักหน่อย โอ้ยโอ้มีท่าน้ำหนองอีแหยง จะป๊อปะป๊อปะคือผมยังไม่รู้เลยต้องฟันตัวไหนเนี่ย จ้าเบิร์สตรีม ไม่ใช่รีคอลเลคชันผิดท่า ฟันตัวนี้แล้วมั้งนี่เนี่ยนี่เนี่ยนี่เนี่ย เบิร์สตรีม เฮ้ยตะขาบแม่งน่าเกลียดสุดๆ อิกิมัตแล้วก็โดนโบบะโบบะเข้าไป กลัวที่ไหนครับผมลิลิโตะ คือบอสตัวนี้แม่งโจมตีไปทั่วห้องเลย ไอ้ผมพยายามไม่ใช้ดาบนะ เดี๋ยวแม่งจบเร็วเกิน เดี๋ยวจะไม่สนุก เออ ความแม่นยำของมันมันเพิ่มขึ้นเรื่อยๆ อาซึนะคุณโอเคหรือเปล่า โอ้ย อะไรชมพูชมพูโฮคารุ ระวัง ขอบคุณอาซึนะ แต่ว่าดาบของเธอ ไม่เป็นไรมันเลอะนิดหน่อยเดี๋ยวให้ลิสจัดการทีหลัง ไม่อยากเชื่อเลย น้ำเมือกพวกนั้นเป็นการโจมตีอีกแบบหนึ่งของมัน อย่างนั้นเหรอ โอ้ no ไม่นะ โอ้ no เยอะจังเลย ซีว่าอย่าแหยงสุดๆ เมื่อพวกนั้นมันเกาะหมวกของฉัน มองไม่เห็นทั้งหมดที่ฉันทำได้คือ อีกแล้วงั้นเหรอ มันใกล้เข้ามามากเลย คุณโอเคหรือเปล่า ลิส ซีว่า ซีว่าปกป้องตัวเองนะ ขาของฉัน ติดอะ ไม่สามารถขยับได้ ลาก่อนซีว่าฉันแทบไม่สามารถจัดการกับความกลัวทั้งหมดที่ฉันรู้สึกได้เลย ครั้งแรกที่ฉันถูกขังอยู่ที่นี่ แต่แล้วฉันก็มาพบกับเธอ คุณต้องใช้ชีวิตต่อไป เออ ตายปะเนี่ย <laughs> ไม่นะ ฉันจะไม่ปล่อยให้เธอตาย ไม่นะ เอลเซเบอร์
諦めちゃダメ。
มันจะโอเค มันจะโอเค ฉันสามารถเอาพวก เอาน้ำเมือกพวกนี้ออกได้ ไม่มีเวลาแล้ว ไอ้พวกเจ้าโง่ทั้งหลาย ฮะ เรามียาต้านงั้นเหรอ เอาทำไมพวกเราไม่รู้เลย ในการต่อสู้ที่ยาวนานครั้งนี้ แต่ว่าใช้กับโคฮารุเป็นครั้งสุดท้าย ฉันไม่สามารถขยับตัวได้ จงมีชีวิตอยู่และปกป้องคนอื่นๆซะ โอ้โห ชิบหายเราจะปล่อยโคฮารุตายไม่ได้แล้วเนี่ย ไม่ใช้กับโคฮารุซะ ไม่ ไม่ ความจริงเราเลือกข้อไหนมันก็ไม่น่าตายหรอก แต่เราตาม story เราต้องให้โฮคารุ ใช่เปล่าวะ ไม่ ฉันจะไม่ปล่อยให้เรื่องนี้เกิดขึ้น เอลเซเบอร์ อย่าทิ้งฉันไป คุณโอเคใช่ไหม เอลเซเบอร์ ใครมาวะ อ๋อ ซิลิก้าจัง และพีน่าก็ได้ก็ด้วยงั้นเหรอ ขอโทษด้วย พวกเรามาช้าไป พีน่า ช่วยเอลเซเบอร์ซะ เฮ้ย อย่าบอกพีน่ามามาฮิวเหรอ เมื่อที่แข็งตัวสลายไปและหายไป แต่นั่นไม่ใช่ทั้งหมด ละอองก็ได้หายไปด้วย พีน่าพ่นลมหายใจ กำจัด มอนสเตอร์ ยาลับที่สามารถย้อนผลกลับไปได้ทุกผลกระทบของพิษในป่าพเนจร นั่นก็คืออะไรก็ได้ที่สามารถรักษามังกรตัวนี้ แม้ว่าจะกินแล้วก็ตามยาผลของมันก็ยังคงอยู่กับเธอ เลือดและน้ำตาแม้ลมหายใจก็จะมีคุณสมบัติในการรักษา
ええ。
ดูเหมือนว่าคุณจะคิดออกเช่นกันเอลเซเบอร์ ร่างกายของพีน่าก็ยังมียานั้นอยู่ และลมหายใจของพีน่าจึงรักษาเราได้ ในขณะที่เป็นพิษกับบอสด้วย มีผลกับบอสโดยตรง แน่นอนนั่นคือภารกิจที่ฉันทำ คือการจัดหาอาวุธที่ทำให้บอสอ่อนแอลง นั่นแหละมันคือเป็นภารกิจที่สุดคุ้ม
えーっと。
แต่ว่าเราไม่มีอาวุธนั้น ฉันไม่เสียใจ ที่เราไม่ได้ใช้รายการเหล่านั้น แต่เรามียาพิษ อาวุธในการปราบบอส อาวุธพิษ อย่างนั้นเหรอ ขวดนั้น ใช่ นั่นแหละ นั่นคือสิ่งที่เราทำได้
まだ戦えるわ。
ถึงเวลาจะจะต้องทำหรือหรือจะต้องตาย หากบอสตัวนี้มาเรียนรู้ที่จะแข็งแกร่งขึ้นอีก พวกเราก็จะแข็งแกร่งขึ้นไปอีก ตั้งแต่วันแรกที่เราพยายามและล้มเหลวหลายครั้ง ในขณะที่เรามาไกลขึ้น เราเป็นผู้เรียนรู้ที่ยิ่งใหญ่ นั่นคือทั้งหมด เราสามารถโจมตีได้อีกเพียงครั้งเดียว เอลเซเบอร์น่าจะส่งมอบให้ เราจะทำให้แน่ใจว่ามันจะเกิดขึ้น
さあ行くわよ。
เอ แอล เอส ดี เค บี Knight of Blood และทุกคนที่เป็น Solo Player และทุกคนที่มาไล่บอสตัวนี้ พุ่งเข้าชาร์จ สรุปก็ไม่รู้อยู่ดีว่าตีตัวไหน <laughs> น่าจะตัวกลางแหละ ตัวอื่นมันแค่ monster ธรรมดาครับลูกน้องบอส จิ้มเข้าไป Burst Stream โบบะโบบะ Recollection อุ้ย อะไรวะ มองแทบไม่ทัน จึ๊กเข้าไป เจ็บไหมถามจริง เจ็บไหม เจ็บไหมฮะ ทำไมโคตรเกะกะเลย เราเอา เราเอาอาวุธโจมตีเดี่ยวมาสู้ลำบากเหมือนกันนะเนี่ย ไม่ได้เพื่อความบันเทิง จึ๊บจึ๊บจึ๊บ ไม่ใช่ตัวนี้ บอสมันแค่ไอ้ลูกกลมๆนี่ปะ จึ๊กเข้าไป โมบะโมบะ ไม่แน่ กลัวปะเล่า กลัวที่ไหน Burst Stream บอสตัวนี้โคตรกากเลย <laughs> เนื้อเรื่องดูโคตรเก่ง เออ อิกิมะแล้วก็หวดด้วย รีลีส รีเอ้ย เบิร์สตรีม เรื่องเราแทบไม่ลดอะ <laughs> ความจริงเราไม่ต้องหลบก็ได้มั้ยโอ้ยแรงเหมือนกันเว้ย แรงอยู่แรงอยู่ แรงอยู่แรงอยู่ เบิร์สตรีม มันมีตัวกวนเยอะมากเลย ก็แค่เอาเราแค่เอาอาวุธที่มันโจมตีเป็นหมู่มาสู้เฉยๆแค่นั้นแหละ จึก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  แต่ว่า เพื่อความลำบากเราเอาอาวุธตีเดียวๆมาสู้เลยแหละ จอกมากตัวเนี้ย ตอนนี้แหละเอลเซเวอร์ สัญญาจังมาเว้ย ไม่ใช่สิ โอ้ เธอแขว่งดาบไปที่ไหนเนี่ยเพื่อน แล้วเรามีใครอยู่ที่อ่ะ ใช้ได้กับการโจมตีครั้งเดียว และมันใช้ยาพิษบางส่วนจนหมด แต่ใครจะสนล่ะ ถ้ามันสามารถฆ่าเธอได้ ในตอนนี้ ถึงเวลาที่มันต้องจบลงแล้ว
えーっと。
ฉันไม่ได้เป็นแฟนตัวยงกับอาวุธพิษทั้งหลาย พวกเขาทำให้ฉันนึกถึงอาวุธที่เคย พี เค ฉันรู้สึกว่ามันเป็นคนไม่ดีเลยล่ะ นี่คือการอำลาแต่ว่าอย่าลืมล่ะทุกอย่างเป็นไปได้ ทั้งสองอย่าง ทั้งพิษและรักษา ฉันเชื่อว่า คุณจะใช้วิธีนี้ได้อย่างถูกต้อง ถ้ามัน สามารถทำหน้าที่เป็นพิษและการรักษา มันก็ถึงเวลาที่เรา ได้ช่วยชีวิตแล้ว ปิดจ็อบซะ ก็คือบอสตัวนี้แม่งแพ้ยารักษานั่นเอง พวกเราชนะแล้ว พวกเราทำได้ เอลเซเบอร์ เยี่ยม yes เอลเซเบอร์น่าทึ่งจริงๆ คุณไม่คิดว่างั้นเหรอลิส ใช่ ฉันรู้สึกว่า เอลเซเบอร์เป็นคนที่มีความสามารถเปลี่ยนแปลงทุกสิ่ง และดูเหมือนจะหลีกเลี่ยงไม่ได้ Listen from เอ แอล เอส เธอเป็นผู้หญิงอย่างนั้นเหรอ เอาอันนี้เพิ่งรู้เหรอวะ อ๋อ ปกติมันใส่หมวกอย่างเดียวนี่วะ <laughs> เอาจริงสิ ฉันเดาว่าเธอต้องซ่อนมันไว้ใต้นั้น บนเกาะแผ่นใหญ่ตลอดเวลา คนในกิลด์ยังไม่รู้เลยว่าเป็นผู้หญิง <laughs> คุณมีปัญหากับสิ่งนั้นงั้นเหรอ ฉันเป็นแท้งที่ดีที่สุดในแอดอินเคสแล้ว ถ้าฉันคุยกับเธอเพราะว่าเธอเป็นผู้หญิง เธอน่ารักมากเลย ซุปเปอร์น่ารักสุดๆ แข็งแกร่งและน่ารักขนาดนั้นเลยเหรอ มันไม่ยุติธรรมเลย ให้คุณจะเข้าร่วม ดี เค บี เพื่อเป็นขวัญกำลังใจของพวกเรา อ้าวเฉยเลยพวกนี้ หา อ้าวไอ้นี่ไม่ยอมแน่นอน อ้าวแย่งศึกแย่งตัวเข้ากิวทั้งนั้น เธอเป็นแท้งที่มีชื่อเสียงของ เอ แอล เอส ว่าใครเป็นใคร เธอต่อสู้มันนับไม่ถ้วน หัวหน้า เอ่อ ผู้บัญชาการของเธอรู้ดีเกี่ยวกับตัวเธอ ใครจะสนุกกับเธอเป็นเด็กผู้หญิง ตอนนี้ไม่พูดอะไรมาก พวก พวกแกดูถูกเธอ รีบพูดเลย พวกเรา ดี เค บี พร้อมที่จะรับเธอด้วยแขนอันกว้าง <laughs> ก็คืออาแขนรับอะไรประมาณเนี้ย เข้าใจแล้ว ยินดีต้อนรับเข้าสู่ ดี เค บี List พวกเรามีความสุขมากเลยที่มีเธอ ขอบคุณนะซิว่าฉันจะมองไปข้างหน้าแล้วก็ทำสิ่งเดียวกับที่สมเป็นกิลด์ของเธอ และขอบคุณทุกๆคนทุกๆอย่าง เอ แอล เอส ฉันจะไม่ลืมเวลาที่อยู่ร่วมกันมาเลย ขอบคุณและและลาก่อน
よかった。
เยี่ยมมาก ดูเหมือนว่าสิ่งที่เราทำกันมา จะดีต่อเธอทั้งสองทั้งคู่นะ ทำไมเราไม่ไปเอง ฉันถัดไปรออยู่
うん。
ใช่แล้ว ฉันจะตัวติดกับเธอไปเลย เอลเซเบอร์ ว้าว จบปะ โอ้ยังอีกเหรอ เฮ้ย รอบนี้มี มีประกาศอะไรกลางเมืองด้วยวะ ไม่กี่ชั่วโมง หลังจากล้มบอสชั้น สามสิบห้า ในเซ็นทรัลพลาซ่า เอ้ย ไม่ใช่ เออ เกต เออ กลางเมืองอะ เมืองแห่งการเริ่มต้น อ้าว คุณตัวประกอบคุง อ้าว พวก พวกเขาไปหมดแล้ว ไปกันหมดเลย แม้กระทั่งลิส ทุกอย่างมันจบแล้ว เอ แอล เอส จะหายไป เอ แอล เอส กำลังจากโลกนี้ไป แม้ว่าการช้าของฉันก็จะถูกลืมไป ฮะ ขอโทษด้วยสำหรับเรื่องนั้นฉันไม่ได้ใส่ใจ ใครวะ ใครวะเนี่ย สบายดีไหม โอ้ ไม่นะ ฉันจะพาเธอไปที่กิลด์ใหม่ หลังใหม่ ประมาณนั้น ไอ้คุณตัวประกอบโคงนี่ไปกิลด์ใหม่แล้วล่ะ เยี่ยม แล้วเราก็จบกระชั้น สามสิบห้า นะครับผม ภายในเกือบ ห้าสิบ นาทีเลยทีเดียว เกือบอัพ <laughs> เกือบอัพเลยทีเดียว โอ้ได้ เอ้ย ได้ skill ชื่อว่าไทฟอนเหรอวะตัวนี้
一緒に頑張ろう。
ตอนแรกคิดว่าจะเป็นไอไอหัวหน้าบอสที่ไปตีกับ <laughs> บอสใหญ่ในภาคใหม่แล้วเนี่ย อะไรเนี่ย เพิ่ม damage ธาตุดินใส่ศัตรูเหรอ สามจุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ เองมันน้อยจังวะ โอ้โหได้เพชรสองร้อยห้าสิบเนี่ย อึบอึบอึบโอเค เหลือ side quest เพียบเลย โอเคครับ ขอ งั้นก็จบเพียงเท่านี้ ขออภัยถ้าเกิดแปลมั่วไปบ้างเล็กน้อยถึงปานกลาง เอาไว้เจอกันในชั้นต่อไป See you again next time.
おめでとう。